สวัสดีทุกคนที่กำลังชมอยู่ในตอนนี้ วันนี้ช่อง Strike Vector จะพาทุกคนมาพบกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคอมมิวเตอร์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และกำลังก้าวสู่รุ่นใหม่ในปี 2026 อย่าง Honda XBlade ที่มาพร้อมการอัปเกรดหลายด้านทั้งดีไซน์และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความเท่ ความแรงความประหยัดและความทนทานในคันเดียวกันโดย Honda XBlade รุ่นปี 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ดีไซน์เฉียบคมที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลนี้ไว้ แต่เพิ่มเติมรายละเอียดเล็กๆ ที่ช่วยให้ตัวรถดูพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้น เช่นไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้แสงสว่างกว้างกว่าเดิม ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยตอนกลางคืนได้ดีขึ้น รวมถึงรูปทรงแฟริงด้านหน้าและด้านข้างที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อให้รับลมได้ดีคล่องตัวในทุกย่านความเร็ว ในส่วนของสิ่งที่ใหม่สำหรับปี 2026 นั้น Honda ได้ทำการปรับปรุงเรื่องระบบสมองกลเครื่องยนต์หรือ ECU ให้ตอบสนองคันเร่งได้คมขึ้นลดอาการรอรอบทำให้การขับขี่ในเมืองและทางโล่งมีความต่อเนื่องมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการอัปเดตระบบกันสะเทือนหน้าให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น โดยยังคงโครงสร้างหลักแบบเดิมไว้เพื่อคงความทนทาน แต่ปรับค่าแดมปิ้งให้เหมาะสมกับการขับขี่ในชีวิตประจำวันมากขึ้น ด้านราคาคาดว่าจะอยู่ในระดับที่ผู้ใช้ทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่าย ไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ให้มา ทำให้ XBlade 2026 ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ ในกลุ่มรถสปอร์ตคอมมิวเตอร์ 160 cc พูดถึงหัวใจหลักของรถอย่างเครื่องยนต์ Honda XBlade 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 162.7 cc แบบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศที่ให้กำลังเพียงพอสำหรับการเดินทางในเมืองและทางไกล ด้วยอัตราทดเกียร์ที่ปรับใหม่ให้รอบเครื่องมาไวขึ้นส่งกำลังสู่ล้อหลังด้วยเกียร์ 5 ระดับที่มีความแม่นยำและเข้าเกียร์ง่ายตามสไตล์ของ Honda ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ตอบสนองดีในทุกช่วงความเร็วทำให้การเร่งแซงบนถนนใหญ่ทำได้อย่างมั่นใจ พร้อมยังคงความประหยัดเชื้อเพลิงที่เป็นจุดแข็งของรุ่นนี้ ซึ่งตัวเลขคาดการณ์อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ประมาณ 45-50 กิโลเมตรต่อลิตรในการใช้งานจริงขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้ขับขี่ แต่โดยรวมถือว่าประหยัดและดูแลง่ายมาก สำหรับความสบายในการขับขี่เบาะนั่งออกแบบตามสรีระให้รองรับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน มีพื้นที่เพียงพอไม่ชันเกินไปทำให้การขับขี่ระยะไกลไม่เมื่อยล้า ระบบกันสะเทือนหน้าหลังทำงานร่วมกันเพื่อลดแรงกระแทกบนถนนขรุขระได้อย่างดี อีกทั้งตำแหน่งแฮนด์ที่ไม่ก้มมากทำให้เหมาะกับการใช้งานประจำวัน ภายในช่องเก็บของใต้เบาะมีขนาดพอเก็บของเล็กๆ เช่นเอกสารหรือเครื่องมือประจำรถได้ ส่วนระบบเชื่อมต่อและหน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนทั้งรอบเครื่องความเร็วระดับน้ำมัน และข้อมูลระยะทางต่างๆ รถยังมาพร้อมฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน เช่นดิสเบรกหน้าระบบเบรก combined brake และไฟส่องสว่างแบบ LED รอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลาใช้งาน โดยรวมแล้ว Honda XBlade 2026 ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์คนที่ต้องการความลงตัวในทุกด้าน ทั้งความแรงที่พอเหมาะความประหยัดความทนทานดีไซน์สปอร์ตเฉียบและฟีเจอร์ที่เพียงพอต่อการใช้งานจริงในทุกวัน เป็นตัวเลือกที่ทั้งผู้ใช้มือใหม่และผู้ที่ต้องการรถคุ้มค่าไว้ใช้งานสามารถไว้วางใจได้อย่างแน่นอน